ผลบวกทีละคู่เราได้อะไรมั่งนะ
ลบหนึ่งร้อยสามเก้าห้าสิบสามแล้วก็เก้าสิบแปด
อ่า อ่ะทีนี้เราจะย้อนกลับมาว่าเลขสามตัวมีอะไรบ้าง ก็ทำแบบเมื่อกี้เนาะ มาบวกกันให้หมด อ่ะ ลองบวกกันให้หน่อยนะครับ สามตัวนี้รวมกันจะได้เท่าไหร่
สิบสองเหรอ
เออ ใช่ครับ ได้แค่สิบสอง สิบสองพอไปหารสองปุ๊บจะเหลือหก ทีนี้เราจะกลับไปหาตัวเลขสามตัวแล้วว่ามีอะไรบ้าง ก็เอาหกตั้งไว้ แล้วไปลบกับเลขทีละตัวนะครับ ตัวแรกเป็นลบหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเราก็ต้องตั้งแบบนี้นะ หก ลบกับลบหนึ่งร้อยสามสิบเก้า พอเจอลบกับลบก็ต้องคิดเป็นบวกแล้ว ก็เท่ากับเอาหกไปบวกกับหนึ่งร้อยสามสิบเก้า อ่า เลขตัวแรกก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่ค่ะ
อ่ะ ได้ละหนึ่งตัวใส่ลงไป